วันนี้จะต้องรีบแต่งหน้าทำผมเร็วๆหน่อยแล้วล่ะ
บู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 
ใช่แล้วล่ะโบวันนี้ฉันจะแต่งหน้าทำผมเร็วๆแล้วก็แต่งออกมาให้สวยเลย
ว่าแต่ว่าพี่ฝนจะแต่งหน้าเต็มไปทำไมกันเนี่ย
วันนี้จะต้องแต่งหน้าจัดเต็มหน่อยเพราะว่าเราจะออกไปเที่ยวกันนะ
ไปเที่ยวที่ไหนกันนะพี่ฝน
ไปเที่ยวสถานที่อัปเดตใหม่ไง
ฮะ สถานที่อัปเดตใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับสถานที่อัปเดตใหม่แล้วที่สำคัญตอนนี้พี่ฝนนะครับเขาบอกคุณลุงขับรถแท็กซี่ให้มารอข้างหน้าบ้านแล้วครับ
มาแล้วครับขึ้นรถได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะมาตรงเวลาทุกวันเลย
คาดเข็มขัดให้ดีๆเดี๋ยวลุงจะขับไปส่งให้ถึงที่เอง
ขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้เมือง Avatar World ของเราเขามีการอัปเดตใหม่
จริงด้วยสินะนี่ไงลุงมีโบรชัวร์อัปเดตใหม่ด้วยโรงถ่ายที่สอง
ลองถ่ายภาพยนตร์สถานที่สองอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นออกเดินทางไปได้เลยค่ะ
ได้เลยตอนนี้เลี้ยวซ้ายข้างหน้าเราก็จะถึงสถานีถ่ายทำภาพยนตร์แล้วนะจ๊ะ
นี่ไงนี่ไงว้าวเราสามารถขับรถมาจนถึงได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงถอยก่อนทำไมรีบลงกันจังเลยเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไปแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าตอนนี้พวกเราสามารถนั่งรถมาจนถึงได้เลยอะ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนว่าแต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นน้ำพุหรือเปล่า
น้ำพุเหรอทำไมมีเครื่องดนตรีวางอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
น้ำพุ ที่มีเครื่องดนตรีวางอยู่นั่นสิหรือว่าที่นี่จะมีความลับ
ฉันว่าน่าจะเป็นแค่ลานแสดงดนตรีหรือเปล่า
ลานแสดงดนตรีอย่างนั้นเหรอพวกปีก
ฉันว่าน่าจะใช่นะตรงนั้นมีคนเหมือนนักดนตรีนั่งอยู่ด้วยนะพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคือว่าผมลืมเครื่องดนตรีไว้ที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ
ลืมเครื่องดนตรีอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะครับตอนขนของลงมาแล้วว่าจะมาแสดงดนตรีตรงเนี้ยก็เผลอลืมไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันละครับ <laughs>
งั้นเดี๋ยวพวกเราจะช่วยออกตามหาเครื่องดนตรีที่หายไปก็แล้วกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับว่าแต่ว่าเครื่องดนตรีผมไปอยู่ไหนกันนะ
ดูท่าทางแล้วพี่เขาน่าจะทำเครื่องดนตรีหล่นหายเพราะฉะนั้นนี่เลยเรารู้สถานที่ที่เราจะไปเก็บเครื่องดนตรีมาให้พี่เขา
เครื่องดนตรีนี่ของกองถ่ายใช่ป่ะเนี่ย
น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวก่อนนะเครื่องดนตรีต้องมีอะไรบ้างอะพี่ฝน
ก็จะต้องมีกลองมีกีตาร์แล้วก็มีไมโครโฟนน่ะ
กลองกีตาร์ไมโครโฟนแล้วก็มีนี่ด้วยใช่ไหมคีย์บอร์ดเนี่ย
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนนี่เครื่องดนตรีของที่โรงเรียนเรานี่นะ
เอามาใช้ได้เหมือนกันละมั้ง
เหมือนกับที่น้ำพุเลย
เหมือนกันเลยเหรอ
ใช่อาจจะเป็นเครื่องดนตรีของพี่เขาก็ได้นะ
โอ้โหนี่เลยครับเครื่องดนตรีที่ผมอยากได้มาทำการแสดงว่าแต่ว่า คุณลุงท่านนี้เป็นใครกันเหรอครับ
คือว่าคุณลุงคนนี้เขาเป็นคุณลุงที่ขับรถแท็กซี่มาให้พวกเรานะคะ
อืมขอแสดงตัวนะครับจริงๆแล้วผมก็เคยเล่นดนตรีมาก่อนนะครับ
จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็วันนี้พวกเรามาเล่นดนตรีพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนตีกลองคุณลุงเล่นคีย์บอร์ดคุณพี่เล่นกีตาร์ส่วนพี่เอกก็จะเป่าแทมเป็ต
เดี๋ยวจอร์จแล้วก็ปุ๊กปิ๊กแล้วก็โบจะเป็นคนร้องเพลงครับ
ฮะแล้วฉันทำอะไรฉันนั่งดูแล้วกันนะ
ฮะ อะไรนะโบ
ฉันนั่งดูโบ้ไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย
ถ้าอย่างนั้นปุ๊กปิ๊กนายลองประสานเสียงกับโบแล้วก็จอร์จเลยก็แล้วกัน
บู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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
โบว่าไงไม่รู้แต่ว่ามีอะไรหล่นลงมาด้วยเนี่ย
จริงด้วยครับพอเราเล่นเครื่องดนตรีที่หน้าตาเหมือนกับน้ำพุแล้วนะครับ มีเหมือนกับกุญแจที่เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์หล่นลงมาครับ
พูดถึงกุญแจแฮมเบอร์เกอร์แล้วหิวขึ้นมาทันทีแวะร้านนี้เลยแล้วกัน
หรือว่านี่จะเป็นความลับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับแฮมเบอร์เกอร์
นี่เลยค่ะฉันกำลังหากุญแจอยู่พอดีเลย
จริงเหรอคะ นี่ค่ะกุญแจรูปแฮมเบอร์เกอร์ไขกับลูกกุ๊กกิ๊กมีอะไรออกมา
นี่คือความลับของร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ความลับของร้านแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าจะเป็นเมนูแฮมเบอร์เกอร์สูตรใหม่พิเศษ
ขนมปังแฮมชีสแล้วก็ขนมปังงั้นเหรอ
ใช่ ดูท่าทางน่ากินมากเลย เดี๋ยวก่อน มีกุญแจหล่นลงมา
หมายความว่ายังไงกันเนี่ยทำไมมีกุญแจหล่นลงมาอีกแล้ว
กุญแจหน้าตาแบบนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้กับที่ไหนได้บ้าง แต่ก่อนอื่นนะนะแฮมเบอร์เกอร์นี่น่าอร่อยมากเลย อืม รสชาติดี
ตรงนี้เขาไม่ให้ผ่านเข้าไปนะพี่ฝน
ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวพี่ฝนถามคุณกาดให้เองก็แล้วกัน สวัสดีค่ะ คือว่าพวกเราต้องการที่จะเข้าไปด้านใน เรามีกุญแจมาด้วยนะคะ
กุญแจนี่เหรอครับอืมอ๋อเข้าใจแล้วล่ะครับ
หมายความว่าไงงั้นเหรอ
นี่เป็นที่เก็บป้ายห้อยคอนะครับสำหรับสมาชิกที่จะเข้าไปสู่ด้านในนะครับ
จริงเหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราเข้าไปได้แล้วใช่ไหมครับ
น่าจะเข้าไปได้แล้วนะ ตอนนี้เขามีอุปกรณ์พิเศษให้กับเราด้วย มีทั้งไฟฉาย แล้วก็นี่เขาเรียกว่าอะไรอะที่ส่งสัญญาณหรือเปล่า
ทอกกี้วอกกี้เหรอพี่ฝน
นี่ไงใช้ได้จริงด้วย
ใช้ได้อยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าผมมีเรื่องจะจะขอร้องสักหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ พวกเราช่วยได้อยู่แล้ว
คือว่านี่คือรูปภาพที่ผมถ่ายเอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ
รูปภาพ แต่เดี๋ยวก่อนนะ รูปนี้ ถ้าจำไม่ผิด นี่คือดาราดังนี่นา
ใช่แล้วล่ะครับแต่ว่าผมลืมขอลายเซ็นเพราะว่าตอนนั้นตื่นเต้นมากเลย
ลืมขอลายเซ็น แต่ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราช่วยได้
พี่ฝนจะไปขอลายเซ็นเขาเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะ คือว่าพวกเราอยากจะขอได้ลายเซ็น พี่สาวคนสวยหน่อยนะคะ
ได้เลยนะคะนี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ดีจังเลยนะ เขาเซ็นให้แล้วนะพี่ฝน
ใช่ พี่กาดเขาจะต้องดีใจอย่างแน่นอน นี่ค่ะ พวกเรานำลายเซ็นมาให้แล้วค่ะ
ไหนนะครับ โอ้ ขอบคุณนะครับ นี่นี่นี่ผมมีของจะให้ด้วยนะครับ
นั่นคืออะไรอย่างนั้นเหรอคะ
กุญแจเขาฝากเอาไว้
กุญแจ หรือว่าจะเป็นกุญแจแห่งความลับ
พี่ฝน
ที่ถัดไป
พี่ฝนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ที่นี่เขาบอกว่ามีอุปกรณ์การถ่ายภาพยนตร์อย่างเยอะเลย อย่างเช่นบันได
แล้วจะปีนขึ้นบันไดไปทำไมกันเล่า
อ่ะก็มีท่าทางใหม่ไง
นี่ทุกคนทางนี้ต่างหาก น่าจะเป็นกุญแจไขประตูตรงนี้นะ
กุญแจไขประตูอย่างนั้นเหรอ
ประตูนี่มันเปิดได้เลยปุ๊กปิ๊ก
เดี๋ยวก่อน นี่คือฉากถ่ายทำภาพยนตร์นี่นา
อุปกรณ์ถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ
พี่ฝนครับจอร์จเจอที่ขายกุญแจแล้วครับ
ไหนที่ไขกุญแจของนายอะจอร์จ
นั่นไงล่ะครับที่ขายกุญแจ
จริงด้วยนี่คือกล่องเก็บเครื่องมือนี่นะ
กล่องเก็บของที่ไว้ใช้ถ่ายทำภาพยนตร์อย่างนั้นเหรอ
มีฟิล์มภาพยนตร์ด้วยทั้งเสียงทั้งภาพมีแยกกันออกมาแบบนี้เลยเหรอ
นี่คือป้ายบอกให้หัวเราะ
แล้วก็ที่สำคัญนะ ไฟข้างหลังนี่เยอะมากๆเลย
จริงด้วย เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เหล่านี้ เราสามารถนำไปถ่ายภาพยนตร์ได้อย่างแน่นอนเลย
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีนะสิ เราก็มาทำภาพยนตร์ของพวกเรากันเองได้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง มีไฟส่องมาด้วย
แล้วตะกร้าเนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะ
น่าจะไว้ใช้สำหรับ ใส่อุปกรณ์อะไรนะ นี่ไง ป้ายไว้สำหรับหัวล้อ
สรุปแล้ววันนี้พวกเราตามหาความลับได้หลายอย่างเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่ ตามหาความลับได้หลากหลายอย่าง แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปในการตามหาความลับของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกริ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย